สวัสดีค่ะทุกคน เมนูวันนี้นะคะ พาทำยำผักกูดฝรั่งที่เราเก็บเอาไว้ ผักกูดฝรั่งรสชาติไม่เหมือนผักกูดเมืองไทยเลยค่ะ รสชาติจะออกไปทางหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เครื่องปรุงของเรามีตามนี้ มีหมูสับ มีไส้กรอก มีกุ้งย่าง เอ้ย กุ้ง กุ้งลวกนะคะ อ่า มีใบเครื่องหอมเครื่องยำ แล้วเราจะยำใส่ขนมจีนค่ะ เรามาเริ่มจากทำน้ำยำกันเลยนะคะ อ่า มีพริกกับกระเทียมโขลกค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมดองและน้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะทุกคน เป็นกระเทียมโทนค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ผงนัวค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ผสมเครื่องยำให้เข้ากันค่ะ ทีนี้ก็ใส่เครื่องยำลงไปเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างได้เลยนะคะ แล้วก็ผักกูดฝรั่งค่ะ เราลวกแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้น็อก เอ่อ ใส่ช่องฟิตเอาไว้นะคะ ถึงเวลาก็เอามาทำกิน ได้อีกหลายเมนูเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเก็บไว้เยอะมากเลยค่ะ เก็บไว้ประมาณสิบลิตรได้นะคะ ผักกูดฝรั่ง ซึ่งจะเริ่มออกในเดือนมิถุนายนค่ะ อืม เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้เราไม่ได้ยำน้ำปลาร้านะ เรายำแบบสูตรยำวุ้นเส้นเลยค่ะ แต่เราใช้เส้นขนมจีนแทนค่ะ ใช้ ใช้เส้นอะไรก็ได้ทุกคนที่เราชอบ มาชิมกัน ขาดเปรี้ยวขาดเค็ม อ้อ ทุกคน เรายังไม่ได้ใส่มะนาวเลยจ้า จะชิมแล้วนะ มะนาวจ้า ทำยำไม่ใส่มะนาวน้องงงมาก แล้วก็เครื่องปรุงยังไม่ครบค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ อื้อหือ กลิ่นเริ่มเป็นยำแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้คือกลิ่นงงๆมาก ชิมชิม อืม แซ่บมาก อร่อยค่ะ ยำผักกูดฝรั่งใส่กุ้ง เครื่องแน่นมาก หมูสับ แล้วก็ไส้กรอกด้วยค่ะ ไปช้า ไปจ้า ชิมกันชิมกัน น่ากินไหมคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ถึงเวลาชิมกันนะคะ ยำผักกูด กุ้งสด กุ้งลวก ใส่ขนมจีน ผักของเราเป็นหัวแรดิชค่ะ อืม กุ้งตัวใหญ่มาก อืม ผักกูด รสชาติไม่เหมือนผักกูดไทยนะคะ เหมือนหน่อไม้ฝรั่งค่ะ หรือมีกลิ่นอ่อนๆคล้ายกระเฉดค่ะ เวลาเราทำแบบเนี้ย เวลาเรากินเหมือนกินยำผักกระเฉดเลยค่ะ อืม เรายังมีอีกเยอะนะคะ อืม กุ้งเด้งๆสดๆ มี หัวกระเทียมดอง ไส้กรอกแล้วก็หมูสับด้วยค่ะ อืม ผักกูดจะมีความกรุบกรุบ อืม ปกติจะยำ ใส่น้ำปลาร้านะคะ วันนี้แบบยำแบบเหมือนวุ้นเส้น อร่อยมากทุกคน อืม กุ้งเด้งๆ หัวราดิชค่ะ อืม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการ อ่ากำลังใจนะคะ อร่อยมาก